I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับสะท้านฟ้านะครับ ไม่รู้ว่าใช้สีเสื้ออะไรพี่ไฟเนี้ย
เสริมพรวิวัฒน์ครับ
โอ้โหเป็นไงสีเสื้อนี้นะ
ก็
จอมโหดไปแล้วนะชนะไปแล้ว
ครับผม
นะครับ ก็เหลือพี่นี่แหละ
ครับ
เห็นว่าเพิ่งรู้ตัวเลย
ครับผม
โอ้เป็นไงพี่ได้เตรียมตัวฟิตซ้อมมาก่อนไหมครับ
ก็ซ้อมรออยู่แล้วครับ
นะก็เห็นบ่นใน Facebook บ่นว่าอะไรบ้างพี่
รายการยังไม่ขึ้นครับ
<laughs> 2 เดือนแล้ว
ครับผมจะ2 เดือนแล้วครับเข้าเดือนที่2
นะครับ โอ้บ่นปุ๊บขึ้นปั๊บเลย
<laughs>
ถือว่าเป็นลูกรักของป๋าเลยวะเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> ถามหน่อยพี่ผลงานหลังๆได้เป็นไงบ้างครับ
ก็แพ้มา7 ไฟล์แล้วครับ
โอ้เป็นไงเนี่ยท้องเลยพี่
ก็มีครับผม
อยากรับเสื้อสามารถแล้วเนี่ย
<laughs> ได้ไปแล้วครับ
<laughs> โอ้นะมีท้อไหมแต่ก็ยังสู้นะ
<laughs> ครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้33ครับ
33แล้วนะพูดถึงไฟล์นี้หน่อยครับเพชรอัศวิน
ครับผม ครับผม
มรัตนประดิษฐ์เป็นไงบ้างครับ
ไฟล์นี้ก็น้องต่อยเวทน้องด้วยครับปกติน้องต่อย125 126ครับแต่พอดีมาแทนทั้งคู่ครับผมก็โอเคครับผม
ครับ ร้อยเท่าไหร่นะพี่
ไฟล์นี้ต่อย128ครับ
128 นะฮะโอ้โหแล้วเป็นไงเนี่ยหนักสุดในชีวิตยังพี่
ครับผม ยังครับ
เคยปล่อยไปหนักกว่านี้อีกเหรอ
<laughs> ครับผม
เคยปล่อยไปเยอะเท่าไหร่น้ำหนัก
ไม่เคยปล่อยชกนะครับแต่ว่า
อ๋อแต่ว่าหมายถึงว่า
ครับผมมาแทนครับผมใช่ครับ
มาแทนก็ตามนั้นนะครับ
ครับผม
ไม่มีได้ลดน้ำหนักอะไรไปบ้างครับ
ก็เกินอยู่ 2-3 ปอนด์ครับตอนนี้ครับผม
ไม่ใช่ 2-3 โลนะ 2-3 ปอนด์
ครับผมครับผม
จริงๆนี่ออกไปเดินปัสสาวะเนี่ยหายแล้วน้ำหนักก็จะหายแล้ว
<laughs> ครับผม
เป็นไงอะพี่คิดว่าพลังใจยังเหลือหรือว่ายังมีแบบ กำลังกายที่จะสู้เพื่อชัยชนะไหมฮะ
ก็มีครับผมก็หวังว่าคง ชนะครับผมแพ้มาหลายไฟล์แล้วครับ
ก็ต้องเต็มที่ เต็มที่แล้วนะ
ครับผม
ฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยพี่แฟนคลับเยอะจริงๆ
ก็ไฟล์นี้ครับผมไม่เหมือนไฟล์ที่ผมไปแทนกับ เพชรลภาครับผมไฟล์นี้ผมซ้อมดีครับผม
เราก็เตรียมตัวมาตลอดเหมือนกัน
ครับผมไม่นั้นผมไม่รับปากหรอกครับ
จริงๆเนาะ
ครับผมจริงๆครับ
ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้สถานฟ้าด้วย
ก็ไฟล์นี้ครับผมฝากเชียร์ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.